สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ร้อนแรงมากๆนะครับ คือภาพอนาคตเศรษฐกิจไทย ผ่านวิสัยทัศน์ของคุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็แน่นอนหัวใจสำคัญก็คือเมกะโปรเจกต์อย่าง แลนด์บริดจ์
สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มันมาจากหลายมุมมาก
ใช่เลยครับ คือเรามีทั้งบทความข่าวคลิปวิดีโอที่พูดถึงเป้าหมายใหญ่เลยนะ คือการพาไทยกลับไปเป็นเสือเศรษฐกิจ
ๆ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีเอกสารคัดค้านโครงการแบบตรงๆเลย จากเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่
และที่สำคัญคือมีงานวิจัยเชิงวิชาการด้วยใช่ไหมคะ ที่ศึกษาความขัดแย้งที่มันสะสมมานานในพื้นที่
ถูกต้องครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ กางข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมาดูเลย เพื่อจะทำความเข้าใจว่าภาพใหญ่ที่เขานำเสนอเนี่ย พอลงไปถึงพื้นที่จริง ๆ แล้ว มันเกิดแรงปะทะอะไรขึ้น
เป็นการจับคู่ข้อมูลที่น่าติดตามมากค่ะ เพราะเราจะได้เห็นภาพความตึงเครียดชัดเจนเลย ระหว่างวิสัยทัศน์ระดับชาติที่มองไปข้างหน้าด้วยความเร็ว
กับความเป็นจริงในระดับท้องถิ่น
ใช่ค่ะ ที่มันหยั่งรากลึกแล้วก็มีความซับซ้อนของมันอยู่
นั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะเห็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ มีคำประกาศของคุณอนุทินที่บอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่ที่ลองของ
อืม
แต่ต้องการมืออาชีพเข้ามาบริหาร เพื่อพลิกฟื้นประเทศจากภาพที่เขาเรียกว่า คนป่วยแห่งเอเชีย
ให้กลับไปเป็นเสือเศรษฐกิจตัวที่ 5 ให้ได้อีกครั้ง
ใช่ครับ
คำว่ามืออาชีพนี่เป็น keyword ที่ทรงพลังมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นการสื่อสารไปถึงนักลงทุนโดยตรงเลยว่า วางใจได้นะ รัฐบาลนี้มีประสบการณ์ รู้ว่าจะต้องทำอะไร
เป็นการสร้างความเชื่อมั่น
แต่ในขณะเดียวกันนะคะคำนี้มันก็อาจจะสร้างระยะห่างกับคนในพื้นที่ได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งความเป็นมืออาชีพในมุมมองของนักพัฒนา อาจจะถูกมองว่าเป็นความไม่เข้าใจในสายตาของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบก็ได้ค่ะ
โอ้โห เป็นมุมที่น่าคิดมากครับ และเพื่อจะตอกย้ำภาพความเป็นมืออาชีพที่ว่าเนี่ย ก็มีการเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า Dream Team เศรษฐกิจเลยนะ
อ๋อ ที่จะเข้ามาดูแลกระทรวงสำคัญสำคัญ
ใช่ครับ การต่างประเทศ พาณิชย์ คลัง คือคุมกระทรวงหลักพร้อมกันไปเลย เหมือนเป็นการวางหมากไว้ล่วงหน้าเลยว่าถ้าได้บริหารเมื่อไหร่
ก็เดินเครื่องได้ทันที
เดินเครื่องได้ทันทีไม่ต้องมาเรียนรู้งานกันใหม่
การวางคนแบบนี้มันสะท้อน ยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเลยนะคะว่า ต้องการผลักดันนโยบายเศรษฐกิจให้มันรวดเร็ว แล้วก็บูรณาการมากที่สุด
ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดที่ต้องการความเร็วแล้วก็ความเด็ดขาด
ครับ แล้วแนวคิดหลักที่ทีมนี้เสนอคือให้เบ็ดไปตกปลา
อือหือ
แทนการแจกเงินหรือนโยบายประชานิยมระยะสั้น พร้อมกับนโยบายที่เรียกว่า plus อย่าง 10 plus Trade plus Thai plus
ที่เน้นไปที่อุตสาหกรรมใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พวก New S Curve ทั้งพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV แล้วก็ AI ซึ่งมันเป็นเทรนด์โลกตอนนี้เลย
แล้วก็มีเป้าหมายใหญ่คือ การนำไทยเข้าเป็นสมาชิก OECD เพื่อยกระดับมาตรฐานประเทศด้วย
ถูกต้องครับ
ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ จะเห็นว่านี่คือสูตรสำเร็จของประเทศที่พยายามจะก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางเลยนะ
อ๋อ
ค่ะ การมุ่งไปที่อุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูง การพยายามเข้าไปอยู่ในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่าง OECD มันคือความพยายามที่จะดึงดูดการลงทุนที่มีคุณภาพสูง แล้วก็สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ไม่ใช่การเติบโตแบบฉาบฉวย ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ดีค่ะ
ภาพวิสัยทัศน์ที่พูดมาทั้งหมดนี้ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ แต่คำถามคือ การจะสร้างเสือเศรษฐกิจตัวใหม่นี้ มันต้องใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่มากๆ
และเครื่องยนต์ตัวนั้นก็คือ
แลนด์บริดจ์นี่แหละครับ
อืม
ซึ่งพอภาพใหญ่ระดับชาตินี้ลงไปถึงพื้นที่จริง มันก็เกิดแรงปะทะขึ้นมาทันทีเลย ในแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ย จะเห็นว่ามีความเห็นต่างเกิดขึ้นแทบจะทันทีเลย อย่างข่าวเก่าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ก็มีสวนรเศรษฐ์ออกมาเรียกร้องให้ชะลอโครงการนี้
ชะลอไว้ก่อนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ชะลอไว้ก่อนเลย โดยย้ำว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องได้รับฉันทามติจากประชาชนก่อน
เป็นการส่งสัญญาณตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะว่า โครงการลักษณะนี้จะใช้แค่ความเร็วจากส่วนกลางอย่างเดียวไม่ได้ มันมีมิติเรื่องการยอมรับของคนในพื้นที่เป็นตัวแปรสำคัญอยู่ด้วย
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะเรามีเอกสารชิ้นสำคัญอยู่ในมือ เป็นจดหมายคัดค้านจากเครือข่ายรักระนอง ที่ส่งตรงถึงสนคเลย
สนค คือสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร
ใช่ครับ ในจดหมายฉบับนี้เขาชี้ให้เห็นสิ่งที่เขาเรียกว่าข้อผิดพลาดร้ายแรงถึง 13 ประการในรายงาน EHIA
โอ้โห EHIA นี่ก็เหมือนเป็นสมุดพกของโครงการเลยใช่ไหมคะ ที่จะบอกว่าโครงการนี้จะส่งผลดีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพคนยังไงบ้าง
ใช่เลย
ถ้าสมุดพกเล่มนี้ข้อมูลไม่ครบหรือไม่ถูกต้อง ความน่าเชื่อถือของทั้งโครงการก็สั่นคลอนทันที
ถูกต้องเลยครับ และข้อกล่าวหาของเครือข่ายนี่คือหนักหน่วงมากจริง ๆ นะครับ ข้อแรกเลย เขาบอกว่าการกำหนดขอบเขตการศึกษาผลกระทบมันแคบเกินไป
แคบเกินไป
ครับ คือกำหนดรัศมีแค่ 5 กิโลเมตรจากแนวโครงการ ซึ่งทำให้พื้นที่สำคัญอย่างเกาะพะยามที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบหนักสุดเนี่ยกลับถูกศึกษาแค่เสี้ยวเดียวของเกาะเท่านั้นเอง
โอ้โห ถ้าขอบเขตการศึกษามันผิดตั้งแต่แรก ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ย่อมไม่สะท้อนผลกระทบที่แท้จริงทั้งหมดอยู่แล้วสิคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนเราจะตรวจสุขภาพคนไข้ แต่กลับตรวจแค่ปลายนิ้วเท้า แล้วก็สรุปว่าเขาสุขภาพดี มันทำแบบนั้นไม่ได้
ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือประเด็นเรื่องมรดกโลกครับ เหมือนกับว่ามีช้างตัวใหญ่อยู่ในห้อง แต่ไม่มีใครพูดถึงเลย
ค่ะ ยังไงนะคะ
คือเครือข่ายบอกว่ารายงาน EHIA ไม่มีการศึกษาผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งระนอง ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการเสนอชื่อเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเลยแม้แต่น้อย เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าพื้นที่ที่กำลังจะเสนอเป็นมรดกโลก กลับไม่มีการศึกษาผลกระทบในรายงาน EHIA เลยเหรอครับ
ไม่มีการพูดถึงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าเรื่องนี้ไม่มีอยู่จริงอย่างนั้นเลย ประเด็นนี้หนักมากเลยนะ
น่าตกใจมากค่ะ เพราะว่าสถานะมรดกโลกเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง การเพิกเฉยต่อประเด็นนี้ในรายงานสำคัญระดับชาติ ถือเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่ทำให้ความน่าเชื่อถือของรายงานลดลงไปมากเลย
ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่มีการประเมินผลกระทบต่อกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลมอร์แกน กว่า 400 คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงเลย
โดยตรงเลยครับ และที่สำคัญอีกข้อคือประเด็นเรื่องความคุ้มค่าของโครงการ ที่เขาบอกว่าไม่มีการนำผลการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ๋อ
ที่เคยสรุปไว้แล้วว่าโครงการนี้ไม่คุ้มค่า
ไม่คุ้มค่า
ใช่ครับ ไม่มีการเอามาทบทวนหรือพิจารณาเลย
สิ่งที่น่าสนใจในข้อคัดค้านพวกนี้นะคะ คือมันยกระดับการต่อสู้ไปอีกขั้นเลย คือมันไม่ได้พูดแค่เรื่องผลกระทบเชิงอารมณ์ว่าฉันไม่อยากได้
อืม
แต่เป็นการชี้เปรี้ยงไปที่กระบวนการของรัฐว่ามันมีช่องโหว่ทางเทคนิคและกฎหมายอย่างไรบ้าง
เหมือนเปลี่ยนจากการประท้วงเฉย
มาเป็นการตรวจสอบอย่างมืออาชีพเลย ซึ่งมันก็ย้อนแย้งกับคำว่ามืออาชีพที่ฝ่ายนโยบายพยายามนำเสนอ
ๆ โอ้โห เป็นการพลิกเกมที่น่าสนใจมาก และยังมีอีกประเด็นที่เขาชี้ให้เห็นคือ รายงานฉบับนี้ศึกษาผลกระทบแบบแยกส่วน
แยกส่วน
คือศึกษาท่าเรือ รถไฟ มอเตอร์เวย์ แยกกัน ทั้งๆที่มันเป็นโครงการเดียวกัน
อ๋อ
ทำให้ไม่เห็นภาพรวมผลกระทบที่มันเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย
เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะ คือมันเหมือนเราดูแผลทีละจุดแล้วบอกว่าไม่เป็นไร แต่จริง ๆ แล้วแผลเล็ก ๆ หลาย ๆ จุดรวมกันมันอาจจะทำให้ติดเชื้อรุนแรงได้
ครับ
ผลกระทบของโครงการก็เหมือนกันค่ะ การมองแยกส่วนแบบนี้ มันทำให้เราประเมินความเสี่ยงต่ำเกินจริงไปเยอะเลย ผลกระทบแบบทบต้นทบดอกหรือ cumulative impact จากทุกส่วนของโครงการรวมกัน มักจะรุนแรงกว่าผลกระทบของแต่ละส่วนเดี่ยวๆมากนัก
อืม
ข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้ มันไม่ได้แค่ทำให้โครงการดูไม่ดีนะคะ แต่มันกำลังสั่นคลอนความชอบธรรมของกระบวนการทั้งหมดเลย
พอเห็นแบบนี้แล้วก็เกิดคำถามเลยว่า แล้วความขัดแย้งแบบนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเหรอ ซึ่งพอเราไปดูแหล่งข้อมูลอีกชิ้น ซึ่งเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับ ที่เขาไปศึกษาความขัดแย้งจากโครงการรัฐในจังหวัดชุมพร ก็พบว่า
ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับ แต่มันเป็นเหมือนหนังม้วนเก่าที่ฉายซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซึ่งจังหวัดชุมพรก็คือพื้นที่ปลายทางอีกฝั่งของโครงการแลนด์บริดจ์พอดี แสดงว่าความขัดแย้งมันมีประวัติศาสตร์ของมันอยู่แล้วในพื้นที่
ใช่ครับ งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ความขัดแย้งลักษณะนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและยาวนานมาก
อืม
สาเหตุหลักๆ ก็มาจากการที่ภาครัฐขาดการทำงานแบบบูรณาการ ขาดการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจกับประชาชน จนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ความไม่ไว้วางใจ และความหวาดระแวง สะสมมาเรื่อยๆ
ความไม่ไว้วางใจนี่แหละค่ะที่เป็นรากของปัญหาทั้งหมด เพราะเมื่อกำแพงแห่งความไม่ไว้วางใจมันถูกสร้างขึ้นแล้ว ไม่ว่ารัฐจะนำเสนอข้อมูลที่ดีแค่ไหน หรือมีเจตนาที่ดีอย่างไร
ก็จะถูกตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ จะถูกตั้งคำถามและถูกต่อต้านไปเสียหมด
ในงานวิจัยยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมและเห็นภาพมาก ๆ เลยครับ อย่างกรณีเขื่อนท่าแซะ ที่อาจทำให้ชาวบ้านกว่า 500 ครอบครัวต้องย้ายถิ่นฐาน
500 ครอบครัวเลยเหรอคะ
ครับ หรือกรณีเขื่อนรับร่อที่แม้จะมีมติครม.ให้ยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปี 2551 แต่ชาวบ้านก็ยังไม่ไว้ใจ
ยังกังวลอยู่
ยังกลัวว่าโครงการจะถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่ตลอดเวลา เหมือนเป็นโครงการซอมบี้ที่ไม่เคยตายจริง
อืม
และเคยมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านไม่พอใจจนถึงขั้น กักตัวเจ้าหน้าที่บริษัทที่ปรึกษาที่เข้ามาในพื้นที่ไว้ถึง 2 วัน
โห
ครับ เหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความไม่ไว้วางใจมันไปถึงจุดที่รุนแรงมากแค่ไหน
เหตุการณ์แบบนี้สะท้อนให้เห็นรอยร้าวที่ลึกมากระหว่างรัฐกับประชาชน มันไม่ใช่แค่ความไม่เห็นด้วยเชิงนโยบายแล้วนะคะ แต่มันคือความรู้สึกว่าวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของพวกเขากำลังถูกคุกคาม และไม่มีใครรับฟังพวกเขาเลย
และกรณีที่น่าจะเชื่อมโยงกับปัจจุบันที่สุด คือกรณีท่าเรือน้ำลึกปะทิว ซึ่งในงานวิจัยระบุว่ามีความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับนักการเมืองท้องถิ่น โดยฝ่ายหลังส่วนใหญ่จะเห็นด้วยกับโครงการ
อ๋อ แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งมันไม่ได้มีแค่รัฐกับชาวบ้าน แต่ยังมีความขัดแย้งภายในชุมชนเองด้วย
ใช่เลยครับ
ในงานวิจัยเขาได้นำเสนอสิ่งที่เรียกว่าแผนที่ความขัดแย้งหรือ conflict mapping
ครับ
ซึ่งมันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่า ใครกำลังขัดแย้งกับใครในแต่ละเรื่อง เช่น ในกรณีเขื่อน คู่ขัดแย้งหลักก็คือกรมชลประทานปะทะชาวบ้าน
อืม
หรือในกรณีโรงไฟฟ้าก็จะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต่อปะทะประชาชน แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปนะคะ แก่นของปัญหาทั้งหมดนี้คือการปะทะกันระหว่างเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจในภาพรวมระดับชาติ
ที่มองตัวเลข GDP
ใช่ค่ะ ที่มองตัวเลข GDP เป็นหลัก กับวิถีชีวิต ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ที่เป็นเรื่องปากท้องและความเป็นอยู่ของคนจริง ๆ
พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางเรียงกันแล้ว ภาพมันชัดขึ้นมากจริง ๆ ครับ คือเราเห็นภาพวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของชาติ ที่ต้องการโครงการขนาดใหญ่อย่างแลนด์บริดจ์เป็นหัวรถจักร
เป็นหัวรถจักรลากขบวนเศรษฐกิจไปข้างหน้า
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน กระบวนการผลักดันหัวรถจักรขบวนนี้ กลับถูกตั้งคำถามอย่างหนักจากคนที่จะต้องอาศัยอยู่ข้างๆรางรถไฟ
ทั้งในเรื่องความโปร่งใส การมีส่วนร่วม แล้วก็ความสมบูรณ์ของข้อมูลที่ใช้ตัดสินใจด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็เหมือนเป็นบทสรุปที่ชี้ให้เห็นแล้วว่า หากไม่แก้ปัญหาที่ต้นตอของความขัดแย้ง ซึ่งก็คือการทลายกำแพงแห่งความไม่ไว้วางใจลงให้ได้
ผ่านการสื่อสาร
ใช่ค่ะ ผ่านการสื่อสารที่ดีและกระบวนการที่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โครงการลักษณะนี้ก็จะเผชิญกับแรงต้านต่อไปเรื่อยๆ ไม่จบสิ้น
พอเห็นภาพความขัดแย้งที่มันฝังรากลึกขนาดนี้แล้วก็น่าคิดนะครับว่า แล้วทางออกมันอยู่ตรงไหน
ในงานวิจัยเขาพอจะชี้ช่องทางหรือเสนอแนะอะไรไว้บ้างไหมครับ
งานวิจัยเสนอทางออกที่เรียบง่ายแต่ทำยากมาก นั่นคือหลักธรรมาภิบาลหรือ good governance
ธรรมาภิบาล
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือแทนที่จะแอบทำกันเงียบๆ แล้วมาแจ้งให้ทราบทีหลัง ก็ต้องเปิดข้อมูลให้โปร่งใสตั้งแต่แรก ชวนคนที่มีส่วนได้เสียจริง ๆ มานั่งคุยกัน รับฟังกัน และต้องมีกลไกให้ตรวจสอบได้ด้วย
ไม่ใช่แค่บอกว่าจะทำ
ไม่ใช่ค่ะ ต้องแสดงให้เห็นว่าทำจริง ๆ ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้ มันอาจจะสวนทางกับความต้องการที่จะเดินหน้าโครงการอย่างรวดเร็ว
นั่นสินะครับ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่น่าสนใจมากอย่างหนึ่ง คือนโยบายของคุณอนุทินและทีมเศรษฐกิจที่นำเสนอมา จะเน้นการบริหารจัดการจากส่วนบนลงมาล่างหรือ top down
อืม
โดยใช้ความเป็นมืออาชีพเพื่อแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด
ในขณะที่เสียงจากภาคประชาสังคมและข้อค้นพบจากงานวิจัย กลับเรียกร้องกระบวนการที่อาจจะช้าลง
ช้าลงแต่
แต่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมจากฐานรากขึ้นไปข้างบน หรือ bottom up รวมถึงยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างเคร่งครัด
คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะชวนให้ขบคิดกันต่อก็คือ ในการแข่งขันเพื่อกลับมาเป็นเสือเศรษฐกิจอีกครั้ง ประเทศไทยจะสร้างสมดุลระหว่าง ความเร็วและความเป็นมืออาชีพที่ถูกนำเสนอโดยฝ่ายนโยบาย
กับหลักการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม และความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมที่ถูกเรียกร้องโดยภาคประชาสังคม
จะสร้างสมดุลได้อย่างไร
หรือพูดอีกอย่างก็คือ เราจะได้อย่างหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเสียอีกอย่างหนึ่งไปได้หรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ตรงหน้าของสังคมไทยในตอนนี้เลยค่ะ